สนับสนุนโดย New Corolla Altis So Excited Ever.
มาติดตามข่าวกันต่อนะคะแหมช่วงเช้าเนี่ยท่านนายกไปเป็นประธานประชุม Thailand Rice Convention 2017 นะคะแต่ว่าช่วงบ่ายค่ะท่านนายกจะมาตรวจดูมาเยี่ยมการแก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครที่สถานีสูบน้ำพระโขนงแล้วก็พื้นที่ ลาซานแบริ่งซึ่งขึ้นชื่อมากสมศักดิ์ศรีมากเวลาน้ำท่วมทีนี้เราก็ประสบภัยกันมาแล้วนะคะตอนนี้ที่
ครับ
สถานีสูบน้ำพระโขนงเนี่ยสถานการณ์จะเป็นยังไงจะเตรียมความพร้อมกันยังไงไปติดตามรายงานจากคุณรุ่งโรจน์ตั้งนภกรผู้สื่อข่าวของ New TV ค่ะ
เจ้าหน้าที่จากสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครนะครับต่างก็เร่งทำความสะอาดบริเวณสถานีสูบน้ำพระโขนงเพื่อต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่จะมีการเดินทางมาลงพื้นที่ในช่วงบ่ายของวันนี้ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ โดยตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่จากสำนักการระบายน้ำสถานีสูบน้ำพระโขนงต่างเร่งทำความสะอาดขยะรวมถึงผักตบชวาออกจากบริเวณประตูระบายน้ำด้านหน้าสถานีสูบน้ำเนื่องจากกีดขวางทางน้ำรวมถึงทำความสะอาดบริเวณโดยรอบสถานีเพื่อเตรียมความพร้อมต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่จะมีการลงพื้นที่เยี่ยมชมการดำเนินงานในช่วงบ่ายของวันนี้รวมทั้งรับฟังบรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังของกรุงเทพมหานครโดยมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้าร่วมฟังการบรรยายในครั้งนี้ด้วย โดยสาเหตุที่นายกรัฐมนตรีนะครับเลือกลงพื้นที่ที่สถานีสูบน้ำพระโขนงแห่งนี้เนื่องจากสถานีแห่งนี้ครับเป็นสถานีสูบน้ำที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานครจากทั้งหมด7สถานีและมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะทำหน้าที่ระบายน้ำและควบคุมระดับน้ำในคลองพระโขนงที่เชื่อมต่อกับคลองประเวศคลองแสนแสบและคลองลาดพร้าวเพื่อระบายน้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งสถานีสูบน้ำแห่งนี้ครับมีเครื่องสูบน้ำกว่า 51 เครื่องกำลังสูบรวม 173 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและยังมีสถานีสูบน้ำอุโมงค์พระโขนงที่มีเครื่องสูบน้ำ 4 เครื่องกำลังสูบรวม 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมีพื้นที่รับน้ำประมาณ 360 ตารางกิโลเมตรในพื้นที่เขตพระโขนงบึงกุ่มวัฒนาคลองเตยมีนบุรีหนองจอกประเวศลาดกระบังห้วยขวางและลาดพร้าว โดยอุปสรรคสำคัญในการระบายน้ำนะครับคือขยะที่มีทั้งขวดพลาสติกโฟมรวมไปถึงที่นอนและยางรถยนต์โดยในช่วงฝนตกหนักครับจะมีขยะเฉลี่ยวันละกว่า 50 ตันและต้องใช้เจ้าหน้าที่จำนวนมากในการกำจัดขยะเหล่านี้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ โดยภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่สถานีสูบน้ำพระโขนงแห่งนี้เรียบร้อยแล้วก็จะมีการลงพื้นที่ครับบริเวณซอยลาซานแบริ่งเขตบางนาซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่มีปัญหาน้ำท่วมขังเป็นอย่างมากซึ่งทางทีมข่าวจะรายงานความคืบหน้ากลับไปให้ทราบอีกครั้งช่วงนี้กลับไปยังสถานีครับ
ค่ะขอบคุณคุณรุ่งโรจน์นะคะแหมประโยคแรกมาเร่งทำความสะอาดเลย
ครับ เจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำความสะอาดให้ดูของจริงเลยครับว่ามันเยอะขนาดไหนจะได้แก้ปัญหากันถูกจุดเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าระดับผู้สั่งการนโยบายลงมาถึงแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรเนี่ยแจ้งท่าน ท่านจะได้จัดการตรงไหนที่มันมีข้อติดขัดข้ออะไรที่มันไปไม่สะดวกอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
จะได้เรียนท่านนายกไปตามตรง จะได้แก้ปัญหากันได้ตรงจุดนั่นเองนะคะ
ครับแต่พูดถึงน้ำในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเรามีมาตั้งแต่สมัยก่อนน้ำท่วมน้ำรอการระบายน้ำเร่งระบายอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ใช่ ค่ะ ตกลงต้องเปลี่ยนเป็นน้ำเร่งระบายแล้วใช่ไหม
ไม่รู้แหละว่าน้ำอะไรแต่เดี๋ยวมาดูครับทีมข่าวนิวทีวีไปเจาะดูว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยเขามีวิธีการในการที่จัดการกับน้ำท่วมน้ำรอการระบายน้ำเร่งระบายอย่างไรครับ
ค่ะ
ภาพน้ำท่วมและการจราจรที่ติดขัดกลายเป็นภาพที่คนกรุงเทพไม่อยากเผชิญแต่ก็ไม่สามารถหลีกหนีได้อุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำทั้ง7แห่งจึงเป็นความหวังของคนกรุงที่เชื่อว่าจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ได้และแห่งที่8คืออุโมงค์ยักษ์ใต้คลองบางซื่อก็มีกำหนดการก่อสร้างแล้วเสร็จและจะเปิดใช้อย่างเป็นทางการในวันที่1สิงหาคมนี้ โดยปัจจุบันอุโมงค์ระบายน้ำทั้ง7แห่งมีความยาวรวม19กิโลเมตรระบายน้ำได้ 155.50 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคือ 1 อุโมงค์ระบายน้ำซอยสุขุมวิท 26 แก้ไขปัญหาน้ำท่วมถนนสุขุมวิทระหว่างซอยสุขุมวิท 22-28 และบริเวณใกล้เคียง 2 อุโมงค์ผันน้ำคลองเปรมประชากรแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเขตบางซื่อจตุจักรหลักสี่บางเขนและดอนเมือง 3 อุโมงค์ระบายน้ำพื้นที่เขตพญาไทแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเขตพญาไทและถนนพระราม 6 4 สถานีสูบน้ำและอุโมงค์ระบายน้ำซอยสุขุมวิท 36 แก้ไขปัญหาน้ำท่วมซอยสุขุมวิท 36 5 อุโมงค์ระบายน้ำซอยสุขุมวิท 42 แก้ไขปัญหาน้ำท่วมซอยสุขุมวิท 42 6 อุโมงค์ระบายน้ำบึงมักกะสันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเขตวัฒนาปทุมวันราชเทวีพญาไทห้วยขวางและดินแดง 7 อุโมงค์ระบายน้ำคลองแสนแสบและคลองลาดพร้าวหรืออุโมงค์ยักษ์พระราม 9 แก้ปัญหาน้ำท่วมเขตห้วยขวางบางกะปิบึงกุ่มวัฒนาวังทองหลางและลาดพร้าว
อย่างไรก็ดีนะครับ ระบบของอุโมงค์บางซื่อซึ่งมีความยาวอยู่ประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ ทางบริษัทก็ยืนยันว่าวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ จะเริ่มสามารถเนี่ยทดสอบระบบหรือเดินระบบเพื่อสามารถที่จะระบายน้ำจาก ถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยลงไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาได้
โดยกทม.ได้สั่งการให้สำนักการระบายน้ำลดระดับน้ำทุกคลองในพื้นที่ควบคู่กันไปด้วย แต่ยังมีบางคลองเช่นคลองลาดพร้าวที่ระดับน้ำยังคงสูงกว่าแผนและขณะนี้อยู่ระหว่างการเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้คลองสามารถรับน้ำฝนได้มากขึ้น
น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้วนะครับณขณะนี้กรุงเทพมหานครนะครับโดยรอบนะครับที่ติดกับน้ำเจ้าพระยาเนี่ยเราปิดประตูระบายน้ำทุกประตูแล้วก็ดึงน้ำออกนะครับจากพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญในขณะนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยต้องพยายามนะครับระบายน้ำเนี่ยให้ออกจากพื้นที่ให้มากที่สุดนะครับ
ส่วนปัญหาการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบที่มักเกิดกับพื้นที่รอยต่อระหว่างกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลเช่นพื้นที่ในซอยลาซานแบริ่งรองผู้ว่ากทม.ยืนยันว่าได้มีการพูดคุยกับผู้ราชการจังหวัดสมุทรปราการรวมถึงกรมทางหลวงแล้วเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังให้ทุเลาลง ทีมข่าวสังคมนิวทีวีรายงาน
ครับแน่นอนว่ากรุงเทพมหานครก็เตรียมแผนเต็มที่ในการที่จะรองรับน้ำโดยเฉพาะอุโมงค์ยักษ์แต่ว่าปัญหาที่สำคัญของกรุงเทพมหานครอย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนที่น้ำจะไปถึงอุโมงค์
ค่ะ อืม
มันผ่านทางท่อระบายน้ำร่องระบายน้ำที่อยู่ข้างๆถนนที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่มันออกแบบเอาไว้นานแล้วแล้วมันก็รับน้ำได้แค่ไม่เกิน60 มิลลิเมตรถ้าหากว่าฝนตกลงมา
60 วันนั้นเราได้คุยกับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณจักรพันธ์ผิวงามท่านก็เรียนไว้นะคะถ้าฝนตกไม่เกิน60มิลลิเมตรเนี่ยยังไงก็ระบายได้ทัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเกิน60มิลลิเมตรเมื่อไหร่แล้วก็เนี่ยยังไงก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าไม่ทันนะคะทันแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรแล้วกว่าจะไปลงอุโมงค์ยักษ์ได้
ครับ
ที่สำคัญเลยคุณรัฐวุฒิชาวชุมชนแบริ่ง
ฮะ
พอพูดถึงแบริ่งในช่วงหน้าฝนเนี่ยทุกคนจะรู้กิตติศัพท์คือบางท่านอาจจะสัมผัสด้วยตัวเองบางท่านเห็นแต่ในข่าวนะคะว่า <coughs> เป็นอีกหนึ่งชุมชนหนึ่งคือถ้าเกิดฝนตกลงมาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะน้ำจะรอการระบายนานมากยิ่งถ้าตกหนักมากเนี่ยยิ่งก็รอนานคุณเราได้เห็นจากสกู๊ปไปแล้วกับรายงานสดไปแล้วว่าบางชุมชนเนี่ยบางหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
รวมเงินกันซื้อเครื่องสูบน้ำมาติดไว้เองเลยน้ำมันออกเองแล้วค่อยไปรอเบิกกับทางเทศบาลนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะไปติดตามดูความลำบากของพี่น้องชาวแบริ่งจากรายงานตัวนี้ค่ะ
ครับ
เพราะฝนตกนิดเดียวถนนเบลิ่งก็ท่วมแล้วไปไหนก็ไม่ได้น้ำก็เต็มอย่างเงี้ย
ท้อมากเลยค่ะท้อมากเลยอย่างเงี้ยท้อที่สุดเลย ร้อนนี่ยังดีกว่าฝนตกน้ำท่วมนะ
เดือดร้อนครับ ถ้าตกประมาณ1ชั่วโมงครับ เตรียมตัววิทน้ำได้นะครับ
เสียงสะท้อนของชาวบ้านที่พักอาศัยบริเวณถนนแบริ่งอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการที่ได้บอกเล่าถึงความทุกข์ร้อนจากปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากทุกครั้งที่มีฝนตกหนักและต้องทนอยู่กับสภาพน้ำที่รอการระบายจนกลายเป็นความเคยชิน และทุกครั้งเมื่อฝนตกหนักนอกจากการภาวนาให้ฝนหยุดแล้วสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านต้องทำคือการเร่งสูบน้ำตั้งกระสอบทรายและยกของขึ้นที่สูง
ลำบากสาหัสสากรรจ์มาก และเด็กจะไปโรงเรียนเนี่ยเช้าเดินทางยากมากเลย น้ำท่วมเต็มถนนเต็มฟุตบาทหมดอะ
นอนไม่หลับครับไม่มีนอนหลับต้องออกมาเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ออกเดินมาดูน้ำครับว่าน้ำมาถึงไหนแล้ว นอนไม่หลับครับจริง เป็นอย่างนี้ทุกปี ล้างบ้านทุกปีปีละครั้ง
ความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐยังไม่สามารถเยียวยาชาวบ้านได้อย่างเต็มที่เพราะทุกครั้งที่มีฝนตกหนักน้ำท่วมเมื่อไหร่ต้องอาศัยความร่วมมือช่วยเหลือกันเองของคนในชุมชน อย่างเครื่องสูบน้ำที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าซอยเครื่องนี้ก็เป็นเงินที่ชาวบ้านรวบรวมกันซื้อ เพราะหากรอความช่วยเหลือจากภาครัฐเพียงอย่างเดียวคงจะไม่ทันกับกระแสน้ำที่ไหลเข้ามาในบ้านอย่างรวดเร็ว
ก็ไม่มีหน่วยงานไหนมามองว่าน้ำท่วมตรงไหนไม่มีใครมามองหรอกไม่เคยมาช่วยเหลืออะไรก็ไม่เห็นมีใครมาดูทุกครั้งต้องช่วยตัวเองทุกครั้งน่ะ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่ามันควรจะดีกว่านี้
เสียงสะท้อนจากชาวชุมชนแบริ่งในครั้งนี้เพียงต้องการให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมมือช่วยเหลือแก้ไขอย่างจริงจังแม้จะไม่สามารถแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีแต่ก็อยากให้มีแผนรองรับในช่วงหน้าฝนเพราะไม่อยากให้ชุมชนในย่านนี้ถูกมองข้ามหรือไร้การเหลียวแลจากภาครัฐ มนูมาตรวงศ์ถ่ายภาพกนกนวลจรัสกุลโฮงทีมข่าวสังคมนิวทีวีรายงาน
ก็แน่นอนนะครับความทุกข์จากฝนที่ตกลงมาหนักๆจากน้ำท่วมไม่ได้มีแต่เฉพาะในกรุงเทพไม่ได้มีแต่เฉพาะที่ลาซานแบริ่งเท่านั้นโดยเฉพาะการประกาศเตือนล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่
ค่ะ
30 พฤษภาคมมีโอกาสที่จะเจอฝนหนักถึงหนักมากครับ โดยที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนครับเรื่องของพายุดีเพรสชันที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนขึ้นไปบริเวณประเทศเมียนมาช่วง 29-30 พฤษภาคมแล้วก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยที่กำลังแรงขึ้นนะครับลักษณะนี้แหละครับจะทำให้บริเวณประเทศไทยยังมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับภาคเหนือเนี่ยนะครับที่จะได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนตากกำแพงเพชรรวมไปถึงพิษณุโลกในขณะที่ตะวันออกเฉียงเหนือก็คือบริเวณจังหวัดนครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับ
ค่ะ ส่วนภาคกลางนะคะที่บริเวณจังหวัดราชบุรี สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยานะคะ ส่วนภาคตะวันออกค่ะที่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา เมืองพัทยา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ
ครับในขณะที่ภาคใต้นะครับบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่ด้วยนะครับที่จะได้รับผลกระทบ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกต่อเนื่องตลอดนะครับโดยที่จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ด้วยครับ
ค่ะ 80% ของพื้นที่นะคะสำหรับกรุงเทพมหานคร ขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่แก่งเกาะใหญ่จังหวัดนครสวรรค์เองเนี่ยเตือนให้เฝ้าระวังน้ำป่า 24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็แจ้งเตือนนักท่องเที่ยวด้วยว่าให้สังเกตสีน้ำนะคะสีของน้ำที่จะเปลี่ยนถ้าสมมติว่าน้ำป่ากำลังจะไหลผ่านเข้ามานะคะ
ครับ คือถ้ามันใสๆแบบนี้ยังไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเริ่มมีขุ่นๆถ้ามันมีแดงๆสีดินสีอิฐเข้ามาเนี่ยนะฮะ
สีแดงใช่ ค่ะ
รีบหนีขึ้นที่สูงเลยครับเพราะว่านั่นคือน้ำป่า
ดิฉัน ไปที่อุบลราชธานีมาคุณรัฐวุฒิน้ำเป็นสีแดงสีแดงของน้ำป่าเลย
ครับ ฮะ
แต่โชคดีมากไม่เจอฝน
ผมเคืองมากเลยผมก็แอบลุ้นในใจว่าแหมคุณไปอุบลน่าจะต้องเจอฝนบ้างเพราะอุตุบอกว่าอย่างนั้นปรากฏว่า
ทำไมคะ ค่ะ แห้งสนิทค่ะ
ไปเจอแต่ตอนค่ำ
ตอนค่ำที่กลับเข้าโรงแรมแล้วก็ให้คุณรัฐวุฒิเนี่ย ผจญน้ำท่วมฝนตกหนักในกรุงเทพมหานครไปนะคะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะไปดูที่แม่วงอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะคะที่แก่งเกาะใหญ่ <coughs> ตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยปรากฏว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลแหล่งท่องเที่ยวแก่งเกาะใหญ่เนี่ยให้นักท่องเที่ยวคอยสังเกตสีของน้ำในแก่งเกาะใหญ่ว่ามีสีแดงขุ่นหรือว่าไหลแรงขึ้นหรือไม่ถ้าพบว่าผิดปกติรีบขึ้นทันทีค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดน้ำป่าได้อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังน้ำป่าแล้วก็ปริมาณฝนตกทางพื้นที่ต้นน้ำกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะถ้าพบผิดปกติเนี่ยเจ้าหน้าที่ด้านตอนบนเนี่ยก็จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตอนล่างเนี่ยได้ทราบทันทีนะคะ สำหรับสถานการณ์ของเขื่อนเจ้าพระยาค่ะนายสุชาติเจริญศรีผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 12 ชัยนาทเปิดเผยนะคะว่าจากปริมาณน้ำเหนือที่ไหลเข้าเขื่อนเจ้าพระยามีตัวเลขที่เริ่มนิ่งทำให้เป็นไปตามคาดการณ์ของกรมชลประทานจึงยังไม่มีความจำเป็นที่จะปรับแผนการระบายน้ำในระยะนี้ส่งผลทำให้บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในตำบลบางหลวงโดดอำเภอบางบานและตำบลบ้านกระทุ่มตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นระดับน้ำจะเริ่มทรงตัวและลดลงตามลำดับแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์และประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ
เนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำป่าที่ไหลหลากเพราะว่าปีนี้ถือว่าฝนเนี่ยมาตกต้องตามฤดูกาลนะครับมาตามปกติแล้วก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในด้านการเกษตรนอกจากจะส่งผลดีต่อเกษตรกรผู้เพาะปลูกแล้วเนี่ยนะครับคนที่เลี้ยงพันธุ์ปลาที่จังหวัดหนองคายเขาบอกว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีผู้ที่เพาะพันธุ์ปลาเนี่ยมาซื้อลูกปลาไปเลี้ยงเป็นจำนวนมากเนื่องจากฝนที่มันตกลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับทำให้เชื่อว่าไม่มีปัญหาเรื่องของการขาดน้ำอย่างแน่นอนเนี่ยนะครับก็เลยขายดิบขายดี
ค่ะ ค่ะ
สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ที่ปลากระดีใช่ไหมเมื่อสักครู่เนี่ยนะนี่อะไรปลาช่อนหรือปลาไหลฮะ
ค่ะ โอ้โฮ หิวไหม
เนี่ยปลาดุก
<laughs> ปลาดุกไหม
ปลาดุกฮะปลาดุกเนี่ยนะฮะ
อา ผัดเผ็ดอร่อยใช่ไหมคะ
นี่แหละฮะ ที่หนองคายเป็นแหล่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่เขาเพาะพันธุ์ลูกปลา
ค่ะ อะฮะ
เหล่านี้เอาไว้เพื่อที่จะขายให้กับเกษตรกรที่จะนำไปเลี้ยงต่อ เพราะว่าฝนมันมาเร็วแล้วก็ตกต่อเนื่อง ส่งผลดีกับเกษตรกรที่ทำการเกษตรเนี่ยนะครับโดยที่ตอนนี้ผู้ที่เพาะพันธุ์ลูกปลาขายในพื้นที่บ้านกองนางที่หมู่ 2 ตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายแต่ละวันช่วงนี้เขาบอกว่าลูกค้าเข้ามาซื้อลูกปลาไปเลี้ยงเป็นจำนวนมากแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างดีนะครับลูกปลาพันธุ์ที่ขายจะเป็นพันธุ์ปลาน้ำจืดมีหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ปลาที่เพาะพันธุ์เองหรือว่าบางส่วนก็รับมาจากที่อื่นมีอะไรบ้างมีปลาตะเพียนปลานิล ปลานิลหมันปลาหมอปลาบึกก็มีนะครับ
ค่ะ
ปลาสวายปลายี่สกปลานวลจันทร์ปลาดุกบิ๊กอุยที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับปลากรายก็มีเหมือนกันแล้วก็ดุกรัสเซียก็มีด้วยครับลูกค้าที่มาซื้อลูกปลาเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
อืม
มีทั้งที่อยู่ในจังหวัดหนองคายเองแล้วก็มาจากจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ยังมีลูกค้าบางส่วนเนี่ยข้ามฝั่งมาจากเพื่อนบ้าน
ค่ะ
สปป.ลาวก็มาเหมือนกันเนี่ยนะครับมีทั้งชาวลาวชาวจีนเกาหลีก็มาซื้อเนี่ยนะครับที่อยู่ที่สปป.ลาวที่ข้ามฝั่งเข้ามาครั้งหนึ่งก็มาเหมาไปหลายหมื่นตัวเอาไปขายต่อเหมือนกัน
ค่ะ
ลูกปลาที่ชาวบ้านจำหน่ายเนี่ยนะครับก็จะมีอายุตั้งแต่ 45 ถึง 60 วันนะครับตัวประมาณ
ค่ะ
1-5 นิ้วก็ขายกันตั้งแต่ 50 สตางค์ไปจนถึงบาท 80 สตางค์
ค่ะไอ้ตอนที่เขาหมุนๆๆถุงนี่ปลามันจะเวียนหัวไหมเนี่ยคุณ
ฮะ อ๋อมันอยู่ในน้ำฮะไม่เป็นไรแป๊บเดียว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 
ไม่เป็นไรเหรอ แล้วก็บ๊ายบายกัน
แข็งแรงแข็งแรงปลาพวกนี้เนี่ยนะครับแต่ว่ายกเว้นปลาบึกเนี่ยนะครับปลาบึกเนี่ยจะต้องมีอายุ
ค่ะ ค่ะ
3-4 เดือนถึงจะขายได้แล้วก็ขายตัวเนี่ยนะครับก็ประมาณ50 บาทนะฮะ
อ๋อตัวละ50 บาทเหรอคะ
น่าจะ50 บาทนะครับ
ค่ะ
โดยที่ในแต่ละวันก็จะมีลูกปลาเนี่ยนะครับที่ขายเป็นถุงๆอย่างที่คุณกิติมาถามเมื่อสักครู่ที่เขาหมุนๆกันเนี่ยประมาณ 500 ถุงเนี่ยนะครับแต่ละถุงก็จะมี
ค่ะ
200-500 ตัวก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดเนี่ยนะครับขายต่อวันก็ประมาณ100,000 ตัวถึง
อืม
250,000 ตัวครับ
ค่ะ ส่วนมุมพิลึกวันนี้นะคะจะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่ว่าถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่ไม่ได้รับการโปรโมทคนก็จะไม่รู้จักถูกไหมคุณรัฐวุฒิ
ครับ
ที่สะดุดตาสะดุดใจกว่าสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ก็คือ กลุ่มบุคคลที่มาช่วยโปรโมทนี่แหละค่ะจะเป็นยังไงไปติดตามในมุมพิลึกค่ะ
ทำไมฮะ
สวัสดีครับ วันนี้กระจอกข่าวมุมพิลึกขอเอาใจแฟนรุ่นเยาว์ด้วยเรื่องราวการบูมแหล่งท่องเที่ยวใหม่ด้วยเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ โดย story นี้มันเกิดขึ้นที่เจดีวัดสามปลื้มเจดีนักเลงถนนโรจนะอำเภอพระนครศรีอยุธยาหรือว่ากรุงเก่าของเรานั่นเองแหละครับ ใครที่จะมุ่งหน้าเข้าเมืองต่างก็ตะลึงลานกับขบวนการฮีโร่ในชุดคอสเพลย์กว่า 40 ชีวิต ทั้งไอรอนแมน แบทแมน พรีเดเตอร์ แล้วก็อีกมากมาย ซึ่งมายืนหน้าสลอนใช้เจดีเป็น background ถือป้ายไวนิลโปรโมทตลาดกรุงศรีแหล่งท่องเที่ยวใหม่สร้างความฮือฮาให้กับนักท่องเที่ยวทั้งไทยเทศ ที่ต่างหยุดบันทึกภาพเป็นที่ระลึกไม่ได้แหละครับ หลังยืนโชว์ตัวจนพอใจแล้วนะครับ เหล่าซูเปอร์ฮีโร่ก็พากันเคลื่อนขบวนไปยังตลาดกรุงศรีหลังศาลากลางเก่าด้วยยานพาหนะสุดล้ำ มันก็คือรถรางแล้วก็รถตุกตุกหาใช่ <laughs> ใช่เหรอ ใช่ครับแม่อุตส่าห์มาเที่ยวกรุงเก่า จะมาปรุดปราสได้ยังไงล่ะครับ ต้องนั่งชิวๆชมเกาะเมืองดีกว่านะครับ ดีนะเนี่ยไม่ให้นั่งเกวียนก็บุญเท่าไหร่แล้วคุณผู้ชม <laughs> จะมาทำเท่มันก็เข้าคอนเซปต์สถานที่เขาไหมล่ะครับ พอถึงตลาดก็ไม่รอช้า แวะเยี่ยมเยียนพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็ทดลองชิมของฝากภายในตลาดเป็นการช่วยเรียกลูกค้าสักหน่อยแหมงานนี้เนียนเลยนะครับ อิ่มกันทีเดียวนะครับ ส่วนภารกิจสุดท้ายก่อนแยกย้ายสลายโตก็คือ การร่วมงานสีสันอยุธยา เมืองมรดกโลก Superhero and Cosplay Show ครั้งที่ 1 เป็นอันเสร็จรับค่าตัว <laughs> ไม่ใช่ นี่แหละครับ ภารกิจของเราฮีโร่ว่าแต่ประเทศไทยนี่มันร้อนจริงๆนะครับ นี่ขนาดหน้าฝนนะครับ ถ้าไม่ว่ากันงานหน้าอาจจะขอพบกับซุปเปอร์ฮีโร่ครึ่งท่อน ส่วนจะท่อนบนหรือว่าท่อนล่าง อันนี้ไม่บอกลุ้นกันเอาเองไปแหละครับ
เนี่ยนะฮะวิธีโปรโมทสินค้าสถานที่ท่องเที่ยวนะมีซุปเปอร์ฮีโร่มาช่วยโปรโมทด้วยครับ
ร้อนไหมอะสงสารซูเปอร์ฮีโร่อะ
โอ้ชุดแบบนี้ร้อนนะฮะ
ร้อนมากนะคุณร้อนมากแล้วต้องทำท่าให้เหมือนด้วย acting ด้วยอะไรด้วยเนี่ยค่าตัวต้อง2เท่านะคะ
ครับ
<laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะสุขภาพดีไม่มีขาอยากได้ต้องดูแลตัวเองนะคะสำหรับท่านนี้หายไป13วันนักข่าวนี่แบบ นับมือรอเลยว่าท่านหายไปกี่วันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสังเกตได้ท่านสู้ไปนะวันนี้กลับมาทำงานแล้วนะคะแต่ว่าล่าสุดนักข่าวบอกว่าท่านบอกเดี๋ยวขอฟิตอีก10วันขอพักฟื้นร่างกายให้แข็งแรงกำยำแล้วจะกลับมาเป็นลุงป้อมที่สดใสเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ครับ